ดาวราหูย้าย สามสิบ มีนาแล้วนะครับ ราศีใดที่ต้องระแวดระวังบ้างนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่หลายราศีนะครับ แต่ราศีที่ต้องระมัดระวังเรื่องของราหูจริงๆเลยเนี่ยก็คือราศีเมษครับ แล้วก็ราศีตุลนะครับ สองราศีนี้ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะดาวราหูครับเป็นดาวของที่ก็บอกว่ารุ่มหลงมัวเมานะครับเป็นดาวที่ต้องบอกว่าเมื่อสถิตอยู่ในราศีได้แล้ว เมื่อส่งผลถึงราศีได้แล้วนะครับ จะทำให้ราศีนั้นมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกลวงนะครับ มีเกณฑ์การเชื่อคนง่ายนะครับ มีเกณฑ์การลุ่มหลงมัวเมา รักใครก็รักเว่อร์เวอร์นะครับ เกลียดใครก็เกลียดเว่อร์เวอร์เลยนะครับ หรืออาจจะถูกหลอกได้ง่าย ถูกปิดบัง ถูกซ่อนเร้นนะครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าเมษกับตุลนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นครับแนะนำเลยนะครับราศีเมษราศีตุลช่วงนี้ทำอะไรให้ทำแบบจริงจังนะครับทำแบบจริงจังทำแบบลุ่มหลงเลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นการลงทุนแบบหวังรวยที่มีคนแนะนำอันนี้ห้าม แต่ถ้าเป็นกิจการของตัวคุณเองนะครับหรืองานที่คุณทำอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับให้คุณทำแบบลุ่มหลงไปเลยครับดวงชะตาคุณจะประสบความสำเร็จมากๆทั้งเมษและก็ตุลนะครับแต่ตุลเนี่ยต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับเพราะว่าดาวราหูเข้าเล็งจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับจะเกิดความไม่ไว้วางใจนะครับหรือว่าเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องทะเลาะกันหนักเรื่องรักสามเศร้าแบบนี้ต้องระมัดระวังจริงๆเลยนะครับ